เว
เว้ย
น
อืม
เวน
นี่จะไปไหนอ่ะอาปูจะไปไหนครับเนี่ย อืม
ไปนู้น
บ้านนู้นคือบ้านไหน บ้านนู้นอยู่ไหน
มาตัวเจ็ด
บ้านเราเจกเหรอบ้านเราเจกอยู่ไหนอ่ะ
มาตัวเจ็ดเลย
บ้านเราเจกมีใครอยู่บ้าง
ไม่เป็น
อ่ะ มีแม่ปิดแล้วมีใครอีก
เป็ด
ฮะ
มีปี๊ด
เจอเป็ด
เฮียพีทแล้วมีใครอีก
หาแม่ปีเด็ก
แล้วหาใครอีก
หาพ่อเป็ด
แล้วหาใครอีก
หาเทพโต
หาซิมสุแล้วก็หาใคร
เบะ
ฮะ
เบะ
ใครนะ
หามี่
หาใครนะ
หามี่
ใครหามีใคร
หาตัวมี่
มั่วละมั่วละพูดอะไรไม่รู้
หาตัวมี่
ไม่รู้เรื่องเลย
หาตัวมี่
ทุมมี่คือใคร
หาตัวมี่
โรงเรียนไหม
จะเทียน
จะไปโรงเรียนป่ะ
บาง
ไปโรงเรียนไหม
ต่อรถบู
ฮะ
ต่อรถ
อะไรนะ
ดูเต่าเจ็ดมา ดูเต่าเจ็ด
รถรถใครนะ
ดูเต่าเจ็ด
รถเราเจก
อ๋อรถเราจะอยู่ตรงไหนอ่ะ รถเราเจกไปไหนอ่ะไหน เรียกเรียกเราเจกรับน้องภูด้วย
ดู
เราเจก
เจ็ด
มารับน้องภูหน่อย
ดูเต่าเจ็ด
บ้านเราเจกอยู่ตรงไหนชี้ดิ ไหนตรงนี้เขาเรียกอะไรพัฒนาการ พัฒนาการ
เนี่ยเราเจกไปไหนเนี่ยเราเจกไปไหน
ไปส่งตู้ไม่ใช่เราเจกอะไรซิมเลย
เหรอ
โอ้เดี๋ยวนี้ซิมขับเลยตลอดเลย